สวัสดีครับ มาพบกับน้องสาวห้านะครับผม อยู่กับช่องพลายเสาร์ห้าครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยามเช้านะครับ ก็เจ็ดโมงกว่าๆนะครับผม มาจะพาน้องสาวห้าไป เล่นกับน้องไพวันนะครับ อันนี้ก็ ไปกินหญ้าก่อนครับ หิวหญ้าครับผม นี่ครับ ยาวไง ยังไปมั้ไม่รู้คิดก่อน คิดก่อน ครับผมเดี๋ยวพาไปเยี่ยม น้องไพวันนะครับ ไปหาน้องด้วย เออวันนี้ก็ มาเล่นกับ ดูน้องสาวห้าครับผมกินหญ้าครับ หนุ่มน้อยประจำหมู่บ้านครับ เฮ้ มามา มา ฮัดเลยฮัดฮัดมือฮัด โอ้ยโอ้ย โอ้ยมือฮัด ฮัดเลยฮัด ฮัดมือ ไปไปฮัดมือแม่ลุงฮัด โอ้ย กัดมือฮัด จับไปอือ อือ จับไปเลย กัดอีก เออกัดอีกเออกัดอีก กัดดีๆลูก เออ เรา มามา มานี่มา เดี๋ยวไปเยี่ยมน้องไพวันครับ เอากินยาก่อนไปหากินอ้อยครับผม อ้อยน้องไพวันครับ เออลุงน้อย ว่านะฮะ เกิดตุ่มจ่าทีตุ่มลุงมอง อ้อยมีอ้อยกินไหมครับ เกิดตุ่มจ่าทีจ่าเนื้อกระตุ่ม ฮะ อีจะจ่าตัวมองทักแกมองไปจอนโว้ เหลือแล้วโอ้ยแล้วแล้ว เหลือมาเยี่ยงเหลือเยี่ยงน่าสนใจหรือ เออตัวตัวตัว
ไปไปกัดธุระ
ยังน้อยออบดี กับลูกอากาศเยี่ยมไปด้วยมาจากไหนรับนอนเนาะ
เนาะ ธรรมดา เออเราน่ะพืชแล้วว่าเสียเสียแล้วตายแล้ว
จะได้จะแล้วครับจัดเอโซ <laughs> นี่ มาเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนจัด กินอ้อยครับผมอ้อย
วัดเลย
ฮีฮีโอ้
ไงพ่อ
โห ไม่จ่ายได้เลยวะ อ่ะคุยด้วยเนาะ อ่ะพูดสัมตีทำไมกันเที่ยงก่อนแล้วอีปุ๋ยเหรอ
บ้านครับเลย
เสียงกลวยใส่จ้วง กระตัวดิ้งมาเลื่อนไปทำไมไม่เจียง แต่งั้นไอ้กี้คิดเลยไอ้กี้
นะโอเค
งั้นแล้วบางกวาดหนึ่งปะ
ก็ก็ง่ายเนาะไปพวก
มาตามไอ้ทาตามตัว ในกลวยบางกวาดเดือนไอ้ตัว
ทำได้ก็ชอบก็ก็เปลี่ยน
เออ แบบมันก็เห็นปุ่นอะเจียง
โอ้ยเจียงทำแน่ก็ต้องแข็งใจนะ
รัก
เจียงรุ่นแน่ว่ามึงคือ
ไอ้กี้กีพาโก้เพื่อไอ้กี้เลย เอาไปปลอแล้วมึงมึงไปมึงเปลือแล้วเอาไปบุญเปลืออะไรจี้เลย
มึงก็เป็นพืชโลกก่อนนะเจียง เวลานี้มันเวลาที่ตะกี้
ปล่อยปลาอยู่จากพังเวียงปตะดุงเออปล่อยไปกันลูกก็เป็นเรือ ไอ้ไอ้ปลาปลาดิ้งเอ็ดโบ มาโคนพาโคจีเนาะ กูเนี่ยปลอแล้วเว้ยกูภูเก็ตปลอไปแล้ว อาจารย์มาลองโว้
มาแล้ว
ไอ้ปลมคลั่งมันปลอไอ้ปลอไปกูโกมนี้
โอ้ย
ไปปลมน้ำไม่จ้า
คือเคยง่ายล้างมั้งนะ
ไม่บอก
นี่ตัวนั้นนะ
อ๋อ สัตว์ตัวกูกูไงยังตัวกูปะโอ้ยฮีฮี
ธุระนั่นไงเนี่ยว่าจะไปส้มไงเนี่ยให้ก็ที่โรงพยาบาลเต้น
เจียเราบัด
โอ้ต้องลงไปไปก็
ถอยมา
ป้ามันนะบิ๊กไปโรงพยาบาล
เนี่ย
ที่เธอมาเจอเจอโคแล้ว
เออไปเฮ้ยเนาะกูน่ะเจียงหนึ่ง เนาะเฟื่อเจียงถึง
อืมเที่ยง
มันก็น่าเจียงนี่อยู่
ตอน มันเอาฟักมันเอาแม่อันให้สมัยสมัย
เออโมโมนั่นไอ้เจียงบ่
ที่ไปที่กับเวลานะจูลงมากันเอาอะไรซบมันต้องมาสามโซ่บางทีเฮ้ย
นี่กู
ลงมาโซ่
คอกลองเราถึงมือสมกิง
นะ
คอกลองลอยนึงปลาจานเนาะ
อืม ข้อข้อ
ก็เจียจ้ามาไหน
ข้อข้อไปก็ล่อ พอซบไอ้
ไม่ไปพอจึงตัวปืด
ไอ้ บ่ซบนั่นแน่วัดที่วัดโซ่ใช่ไหมลุ่มโซ่ไปใจ
ไม่กู นิ่งเลยดื่มแล้ว
ไอ้ก็พอนี่ก็ไอ้ก็ดิ้งว่าแต่ยางแล้ว
เย
บับเดิน่ฮัด
เนาะ
ไอ้ก็ฮัดย่วงเฮ้ยหาเรียบร้อยย่วงไอ้ดึงโคยางย่วงแล้วก็แต่ไปแน่เลย
ไม่กูฮะ อาจารย์
ก็บอกกันเวลาเนี่ยไอ้ดึงไอ้พอบืนก็แบบเกือบ ไปป้อนยางเลย
พอคือไปหันไอ้จีตัวใส่วงถึงอะ ไอ้ใส่บุญห้าใส่บุญมือดงบาดงมุงโจใส่ไอ้ไอ้ไปเจนมือดง โถ่ย จะจีจีมันน่ะอร่อยจะจีแล้วนะ
ไม่ก็มองนะ สิบโมงเลยนะ อะไร รวด เดี๋ยวโคลาลามเนี่ย
โอ้ยล่าม เป็นเป็นก่อนกูให้กูไอ้กูเดี๋ยวกูก่อนกูมั่งบ่
เออแช่ซื้อซะแน่ แช่ซื้อโคเราจะลุมจะลุม
นี่ไม่ นี่ไม่ให้ไปเบี้ยรับอยู่คอยซัดให้จะแซนัดยวงนะปัดแล้ว
อ่าไปจะเปิดโคนั่น
โอ้ยี่น้องไพวันครับผมไปเยี่ยม เขานะครับถอยมา ถอยมาเก็บมา ถอยมวย เก็บถอยนี่ไหมถอย เก็บ มา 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 ไปขโมยกินอ้อยเขาของน้องไพวันครับ พอดีติดรั้วครับเข้าไปไม่ได้นะครับ เข้าไปข้างหน้าก็เจอวัวนะครับ อืม อืมอืม เดี๋ยวดูมาจ้าหนี ตะปุระกาสลอกา วิกายนะ เวลาบุโก้ขอละบุญบีไอ้บุญบุญ กับกามังจ้า ดูคุณแม่เขาจะอยู่ไหมครับแม่ทองใบนะครับก็เลย แวะไปเยี่ยมแม่หน่อย ดูครับผม อ้วนหนาขนาด เมื่อกี้เป็น ควาน ควานเก่านะครับเมื่อก่อนผมจะเลี้ยงพ่อของเขานะพ่อของน้องเสาห้านะครับ อันนี้ ช่วงนั้นแกก็เลี้ยงต่อครับผม ไป อยู่ในพัทยานะครับ เอาคุณพ่อเขาไปครับที่ยังไม่เสียนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นลุงนะครับผม แกก็ดูน้องเสาห้าตั้งแต่ ต่อจากผมที่ฝึกไปนะครับ แกก็ช่วยดูต่อ ก็ เป็นควานเก่าของน้องเสาห้านะครับ ไอ้ที่เขาฝึกน้องไพวันนะครับ ก็ใจดีครับผมฝึกช้างแบบ อารมณ์เย็นครับไม่แบบตุกตะครับ แกเป็นคนเย็นใจเย็น แกมีอะไรแกจะบอกครับแกจะสอน เดี๋ยวแม่แม่ทองใบไม่อยู่ครับอยู่กับ น้องสายฝนนะครับ นี่ก็ไปเล่นกับน้องสายฝนนะครับ นานๆเรา ได้มาเจอกันนะครับผม เพราะว่า ต่างคนต่างมีภาระครับเพราะว่าผมก็ มีภาระเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะเอาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู แบบวิธีไอ้หลายๆอย่างนะครับ ไปหาพี่น้องไปเยี่ยมไปเดินเล่น นะครับจะมีลูกน้องสมุนเดินตามด้วย <laughs> ก็มาเป็นประมาณนี้ครับผม แม่ไหม เห็นไหม ฮะ อาจจะย้อนแสงนะครับผม นี่ก็มาเล่นกับน้องสายฝนนะครับ แม่ทองใบไม่อยู่นะครับ รู้แม่ทองใบไปไหน อยู่วัดป่าหรือเปล่าครับผม อยู่แต่น้องสายฝนนะครับ อ๋อ เน่ง นี่ครับ มาแวะมาเล่นกับน้องหน่อยอ๋อเน่ง ไม่เด้อ ดู ไม่รู้เดินดมอะไรครับ อ๋อ ไม่รู้จะเดินอะไรน้องสาวห้า เดินหาเนี่ยดูครับเขาชอบเดินแบบไปดมแบบ ของของช้างเพศเพศเมียนะครับ นิสัยเขา โตขึ้นพ่อพันธุ์สุดยอดครับ มีคนเขาว่าอู้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก มีคนเขาทักครับงาก็ใหญ่ งาได้งาได้พ่อแล้ว คุณพ่อเขาก็ประมาณนี้ ตาก็เริ่มจะเหมือนพ่อแล้ว ตาพ่อเขาจะแดง ขาพ่อเขาจะใหญ่ครับเอกลักษณ์ ของเขา แต่ เป็นหุ่นบางครับพ่อเขา หุ่นไม่ค่อยหนาครับ นี่นี่ครับผม ช้างตัวผู้ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะครับจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ ก็ชอบ ดมของไอ แบบจกดินตามที่ เพศเมียเขาได้ ปัสสาวะครับ นี่ น้องสาวห้านี่สุดยอดครับ โตขึ้นต้องพูดถึงครับ อนาคต พ่อพันธุ์ครับผม พันธุ์พ่อพ่อพ่อพันธุ์ครับ พอนะ ยังยังไม่ ไปด้วยบ่มีเค้กอะไรบ่ มีเค้กด้วยบ่ เอาไม่รู้ ยังคอยดูก่อนยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าไงว่าไง ก็ฝากด้วยครับผมฝากติดตามช่องพลายเสาห้าผม ก็อยากจะให้มา ดูว่าความเป็นอยู่ของช้างเป็นไงครับผม กับละเถ กระกระเทีย เนาะ กับละกระเทีย นี่ครับดูว่าแม่กำไลนี่ก็สูงกว่าเขาน้องสูงกว่าน้องเสาห้านิดนึง ดูครับช้างห้าปีหกปีครับโอ้โห ใหญ่เกินวัยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ได้วัดชมตัวเองนะครับมันอยู่ที่ควานเลี้ยงนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ชมตัวเองว่าผมเลี้ยงดี ก็อยู่ที่ควานนะครับเพราะว่า ควานดูแลใส่ใจแล้วครับ ผมก็อยากให้เขาโตเร็วนะครับเพราะว่า ในการ ออกงานออกอะไรเราก็ได้ ตัวใหญ่หน่อยครับ แต่เขานี่ เรื่องงานต้องพูด อยากเห็นเวลาเขาโตครับงานเขาจะเป็นไงครับ เอาอันนั้นก็ฝากด้วยครับผมช่องพลายเสาห้าครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมหรือจะแวะ ในเทศกาลปีใหม่ครับแวะมาเยี่ยมชมน้องๆช้างได้ครับ มีครอบครัวนะครับผมเป็นครอบครัวของ พลายเสาห้านะครับผมก็มีสีเชือกแล้วก็ของคุณตาด้วยนะครับก็มีเยอะอยู่ครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักพี่น้องของ ของแม่นะครับน้องๆแม่ครับที่มีตระกูลช้างนะครับ มาสัมผัส วัดป่าเจียงครับสามกรรมนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าเจียงพระอาจารย์พระอาจารย์คำหาร ไอ้ปัญญาทุโลนะครับก็เป็นแม่เอกพี่คนโตพี่คนโตของ ของในคนในในครอบครัวนะครับเพราะว่าแกเป็น พระอาจารย์หารแกเป็น พี่คนแรก คนที่สองจะเป็นแม่ผมนะครับ แบบตามกันออกนะครับ ก็ในตระกูลผมก็ จะ เน้นเรื่องช้างมากกว่าเพราะว่า ผมเกิดมาก็เห็นช้างตลอดครับ ในในแบบ ที่ผม จำความได้นะครับ ก็จะเห็นแม่ทองใบก่อนนะครับแม่ของน้องสห้า นั่นแหละครับผมก็เลยว่าเป็นตัวแรกที่ผมเลี้ยงนะครับ สมัยเด็กนะครับ ต่อมาเป็นน้องพลอยนะครับผมก็ ผมชอบช้างมาแต่เด็กครับ เรียนรู้ในการเลี้ยงช้างนะครับฝึก แบบ ใช้ความจำนะครับใช้แบบเรา ดูคนแบบพ่อดูตาอย่างนี้เขาเลี้ยงเลี้ยงแบบไหนครับ แล้ววิธีการฝึกเราก็ดูคนที่เขา แก่กว่าเราครับเขาผ่านประสบการณ์มาก่อนเราก็ฝึกตามเขานะครับ ก็มีหลายอย่างการการฝึกช้างนะครับ บางคนก็ มันมีทุกทุกทุกประเภทครับหลายอย่าง ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับก็อยากให้ไม่ สัมผัสเองดีกว่า เออเพราะว่า ครูประกรรม ของตระกูลผมก็ ค่อนข้างจะ แบบใหญ่อยู่ ในตระกูลสารงามนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากเฮ้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจหรือ ส่งคะแนนให้น้องช้างช้างได้ครับผมอ่าขอบคุณครับนะลูกครับเร็ว ขอบคุณครับก่อน เสียง ดังๆเสียงครับ นี่เสียงดีๆครับ สูงด้วยเสียง ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ